แบกกล้องเที่ยว เฮ้ โอ้น้ำเย็นมากเลยครับน้ำเย็นมาก หนาวฮะเริ่มหนาวแล้ว ขึ้นถึงไข่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวระหว่างเดินทางไปนี่ก็ต้องกินไปด้วย หิว ตากล้องหิวไหมครับตากล้อง
หิวครับ
หิวเอาจะเดี๋ยวให้ตากล้องอัน แบกกล้องเที่ยว สวัสดีครับวันนี้แบกกล้องเที่ยว วันนี้เราจะพามาวัดถ้ำประทุนนะครับ พอดีเคยมาเที่ยวแล้ว แต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขาหารายได้พิเศษ นะครับในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงที่โรงเรียนปิดช่วงโควิดช่วงเนี้ยอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมจะพาไปดูตั้งแต่ทางเข้าวัดจนไปถึงเด็กพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าเป็นไง เดี๋ยวตอนนี้หิวครับ เดี๋ยวไปหาของกินก่อนครับ เดี๋ยวกินลูกชิ้นนะครับ หิวข้าวหิวข้าว เดี๋ยวระหว่างเดินทางไปนี่ก็ต้องกินไปด้วย หิว ตากล้องหิวไหมครับตากล้อง หิวอาจจะเดี๋ยวให้ตากล้องอันนี่น้ำจิ้มรสเด็ดครับร้านนี้ร้านแรกเลยถ้าคุณมาจอดรถปุ๊บคุณจะเจอตรงเนี้ยร้านแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูอีกหลายๆร้านทางด้านนี้นะครับ ครับขอบคุณครับผม อร่อยโอเคครับ ไปครับเดี๋ยวไปร้านต่อไป ต้องซื้อทุกร้านเลยมั้งเนี่ย <laughs> อันนี้ก๋วยเตี๋ยวใกล้หมดนะครับขายดีไหมวันนี้ มีหลายอย่างมีมีผักด้วยมีผักด้วยแม่ค้าก็สวยด้วย
ชนผักพื้นบ้านค่ะ
ครับ อันนี้ปลาหมึก หมึกย่าง อันนี้พี่เข้าไปนั่งเรือกันไหมยังครับ
ไปมาแล้วครับ
ไปแล้วเป็นไงบ้างครับน้ำเยอะไหม
น้ำก็ระดับประมาณนี้ครับ
อ๋อโอ้แค่นี้เลยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะ
ของ ของคนเข็นเรือนะ
อ่า
ครับ
ใส่น้ำแข็งใสมีหลายอย่างนะครับเนี่ยก่อนก่อนก่อนที่จะเดินเข้าไปเที่ยวข้างในหาอะไรกินก่อนได้แถวนี้ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ <laughs> อันนี้ดังนะฮะนี่เคฟญี่ปุ่นเจ๊หอมเคฟญี่ปุ่นเจ๊หอม เด็กๆติดเจ้านี้เด็กๆติด โอเคครับเดี๋ยวไปดูร้านต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ลูกค้าได้กี่รายละวันนี้
อยู่เยอะ
เยอะอยู่เนาะช่วงนี้วันหยุดนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกัน
ค่ะ
เนาะโอเคครับขอให้ขายดีๆครับ
เช่นกันขอบคุณ
<laughs> อันนี้มีน้ำมันด้วยครับเนี่ยแก้ปวดหัวเข่า
ค่ะไผ่ดำจ้า
โอ้
เท้าเอ็นอ่อน
อันนี้
อ่าอันนั้นสูดดมได้ทาได้
อ๋อสูดดม มันไม่ไม่เห็นมีกลิ่นเลยครับ
ต้องต้องเอาออกสิ
อ๋อต้องเปิดฝา
จ้า
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ให้
แกล้งแกล้งป้าแกฮะแกล้งป้าแก
ได้
อ๋ออ่ะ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 พอแล้วครับพอแล้วครับ
มือ จ้านวดได้ดมได้
อ๋อหอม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 
จ้านวดได้ดมได้
แจ๋วเลยครับขอขายดีๆครับมะม่วงนี่ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ยขอดูมะม่วงหน่อยนะเนี่ย
จ้า จ้าอย่างนี้ ร้อยหนึ่งจ้า
อ๋อแบบนี้แบบนี้แบบนี้ร้อยหนึ่งนะมาอุดหนุนกันได้ครับ
จ้าอันนี้ห้าสิบบาท จ้า
นี่ใครไม่ชอบห่อใหญ่
อย่างนี้ยี่สิบ ยี่สิบก็มีค่ะ
นี่อันนี้เท่าไหร่
งั้นห้าสิบจ้ะ
อันนี้ห้าสิบนะครับใครไม่ชอบกินกล่องใหญ่อะไรครับวันนี้ ไก่ทอดสูตรเด็ดนะครับของตำบลเขาน้อย วันนี้อ่าโอเคขอให้ขายดีๆนะครับขายดีนะครับปลาหมึกย่าง โอเคใกล้หมดแล้วนี่ครับเนี่ย ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดตรงนี้เหลือในถัง โอเคครับขอบคุณครับขอให้ขายดีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ มีน้องๆมัคคุเทศก์ตอนนี้หารายได้พิเศษ หลายคนเลย เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยครับตอนนี้เดินมาบริเวณวัดใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับนี่ลอตเตอรี่หลังจากเข้าไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อลอตเตอรี่ได้ ผมต้องใส่ face shield สักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกฎระเบียบในการท่องเที่ยวแล้วมัคคุเทศก์ตอนนี้มีกี่คนครับเด็ก
โอ้ตอนนี้มัคคุเทศก์เป็นสิบเนาะ รวมเด็กเข็นเรือก็โอ้โหหลายคนครับสามสี่สิบสามสิบกว่าคนแหละ
ๆโอ้เด็กเข็นเรือนี่เด็กเฉพาะเด็กเข็นเรือสามสิบกว่าคนนะครับ
ครับ
เยอะมากวันนี้ก็อยู่กันครบไหมครับเนี่ยสามสิบคนหรือสลับกัน
อยู่ครับอยู่สลับสลับกันลงสลับกันลงครับสองชั่วโมงลงเอ่อเด็กเข็นเรือเราตอนนี้เนื่องจากลิเวอร์พูลได้แชมป์สกรีนลิเวอร์พูลข้างหลังทุกคนเลย
อ๋อสลับกันลงใช่ไหม อ๋อ ลิเวอร์พูลได้แชมป์ครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเห็นเด็กๆมีลิเวอร์พูลทุกคนเลยที่เสื้อนะครับไปครับไปข้างในครับ ถึงแล้วทางเข้านั่งเรือลอดถ้ำวัดถ้ำเขาประทุน นะครับตำบลเขาน้อยอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆที่ทำหน้าที่ตรงนี้ดูว่าเขาทำอะไรกันทำยังไงมันเป็นรายได้เสริมเขาในช่วงปิดเทอมในช่วงที่โรงเรียนหยุดในช่วงโควิดช่วงนี้มาครับ อ่าครับอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่อยู่ตรงนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแมนครับ
น้องแมนนะครับน้องแมนทำหน้าที่อะไรครับ
เข็นเรือครับเป็นคนเข็นเรือ
เข็นเรือเข็นเรือเข้าไปลึกไหมข้างใน
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเมตรได้
หกสิบเจ็ดสิบเมตรวันนี้ไปกี่เที่ยวแล้ว
ห้าเที่ยวหกเที่ยวครับ
วันนี้ห้าเที่ยวแล้วตอนนี้อยู่กันกี่คนเนี่ย ทั้งหมด
ประมาณสิบคน
สิบคนตรงนี้
อ๋อตรงนี้ไม่ถึงครับ
อ๋อแล้วข้างในมีไหมข้างในมีคนอีกไหม
นี่ครับ
อ๋อแล้วแล้ว
คนลอยคอรับคอยออกครับผม
อ๋อแล้วรายได้ของเราเนี่ยตอนเนี้ยได้วันละเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามร้อยครับขั้นต่ำ
สามร้อย
ครับผม
เรา ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอม
ครับปิดเทอมปิดวันหยุดครับผม
หรือว่าวันหยุด ใช่ไหม และช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้วใช่ไหมครับเปิดรายได้นี่เอาไปใช้กินในโรงเรียน
ครับผม ใช่
เสาร์อาทิตย์ก็จะกลับน้องก็จะกลับมาทำงานที่นี่
ใช่ครับ
โอ้เป็นเป็นก็ถือว่าสนับสนุนให้เด็กๆมีรายได้ด้วยนะครับอ่ะเอางี้เดี๋ยว พี่จะเข็นเรือสักรอบหนึ่งดูที่ว่าน้องๆอยู่กันในน้ำเนี่ยน้องๆน้องๆนี่จะอยู่ในน้ำทั้งวันนะครับทั้งวันแฉะทั้งวันเลยไหมไข่แฉะไหม ไข่แฉะไหม อ่าไม่มีใครตอบเลยแฉะกันทั้งวันนะครับไปเดี๋ยวผมจะลองอยู่กับน้องๆสักสองสามเที่ยวว่ามันจะเป็นยังไงไปครับ เดี๋ยวอันนี้จองตั๋วเลยนะเดี๋ยวน้องนี่จะไปกับผมพร้อมเดี๋ยวลองไปเข็นเรือกับน้องๆดูครับ ไปด้วยกันไหมครับ
ไปเลยพี่
<laughs> หนาวไหมเนี่ยหนาวไหมเนี่ย หนาวไหมเนาะอยู่ในน้ำกันทั้งวันหนาวไหม หนาวนะ โอ้น้ำเย็นมากเลยครับน้ำเย็นมาก อ่ะครับไปไป
มาครับผมแป๊บนึง
เป็นไงหนาวไหม หนาวหนาวฮะเริ่มหนาวแล้ว ขึ้นถึงไข่แล้วตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็มาเป็นไงบ้างครับลุงข้างใน หนาวไหม
ระวังหัวนะครับ
โอ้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 น้ำน้ำเริ่มลึกแล้วเนี่ยมิดหัวไหมข้างในอ่ะ
ไม่ครับ
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยครับ เพราะข้างในนี้โอ้โหพอลองมาสัมผัสแบบที่น้องๆก็ทำนี่ มันต้องอยู่แบบนี้ทั้งวันจริงๆนะครับ
ครับผมมันจะมี
มันหนาว
กะ
หนาวไหมหนู โอ้โหหนาวหนาวเนี่ยแหละครับ หลายๆคนอาจจะมาเที่ยวนั่งเรือแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องๆเขาทำงานกันยังไงนะครับเด็กพวกนี้นี่ เยี่ยมมากยกนิ้วให้เลยแบกกล้องเที่ยวเยี่ยม เป็น
ระวังศีรษะด้วยนะครับ
ระยะทางนี่ที่น้องต้องไปนี่ก็ไปกลับประมาณสักเท่าไหร่นะ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเมตร
หกสิบเจ็ดสิบเมตรอ่า ผมอยากรู้ไงว่า น้องเขาทำงานกันเนี่ยกว่าจะได้เงินวันหนึ่งก็ตกได้ประมาณวันละสามร้อยกว่าบาทนะครับ ระวังหัวระวังหัว ค่อนข้างต่ำนะครับช่วงนี้ช่วงนี้น้ำเยอะไหมถือว่าน้ำเยอะไหม
ลดลงครับผม
อ๋อลดลงใช่ไหม ปกติขึ้นถึงนี่เลย
ครับผมอันนั้นเป็น
นี่ ให้ดูให้ดูรอยน้ำอะ ปกติน้ำถึงนี่เลยนะครับนี่ โอ้โหข้างในนี้ เย็นมากเย็นมาก
ข้างใน
หนาว นี่ใกล้ใกล้ใกล้ถึงฝั่งแล้ว ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ลมข้างในก็จะถ่ายเทตลอดครับผม
อ๋อ ข้างในมีของขายไหม
ไม่ครับข้างในจะเป็นถ้ำให้ไหว้พระถ้ำ
อ๋อ
ย้อยครับ
ก็ตอนนี้ น้องเขาอยู่ทั้งวันแล้วคงชินแล้วครับแต่ผมเพิ่งมานี่ โอ้โห มันยอดมากเลยจอร์ด อ่ะเดี๋ยวผมให้น้องแมนไปทำรายได้เข้าสู่กระเป๋าตัวเองก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเอาวิวมาฝากไปครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
ครับ ตอนนี้พอขึ้นจากน้ำมาก็มาเจอมัคคุเทศก์ตัวน้อยตัวหนึ่ง อันนี้อายุเท่าไหร่ครับหนู พูดได้ไหมครับ
เก้าขวบ
อ๋อเก้าขวบเก้าขวบ อันนี้เราทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นไกด์ครับ
เป็นไกด์ไกด์ไกด์นี่ต้องทำยังไงมั่งหน้าที่ของเราต้องทำยังไงมั่ง
พาพานักท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็พานักท่องเที่ยวเข้าถ้ำครับ
อ๋อเดี๋ยวลุงเอถามก่อน เที่ยวหนึ่งเราได้กี่บาท
แม่น้ำก็ได้ห้าร้อยครับ
โอ้โหห้าร้อยเลยเหรอเดี๋ยวน้องๆเขาจะพานักท่องเที่ยวกลับแล้วครับ ตอนนี้โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เราก็จะไปเข็นเรือกลับเหมือนกันครับ เข็นเรือมาก็ต้องเข็นเรือกลับ โอเค เรือเรามาแล้ว เดี๋ยวเราไปเข็นเรือกลับกันครับ โอ้โหหนาวจริงๆไปไปครับ โอ้โหเพิ่งขึ้นมาแห้งๆ เรากลับด้วยความเปียก โอ้หนาวลงช่วงล่างนี้หนาวจี๊ดจริงๆ ครับอยากให้ลองมาเที่ยวครับ มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะครับ ขากลับน้องๆจะไม่ได้เรียกเอ่อไม่ได้เรียกเงินนะครับ ในส่วนนี้เป็นสีน้ำใจจากท่านที่มาเที่ยวกันเองนะครับ ก็ดีสนับสนุนน้องๆให้มีรายได้ ถือว่าเป็นแหล่งกระจายรายได้ในชุมชนตำบลเขาน้อยเลยครับ อย่างดีเลย มาซบเซาช่วงที่มีโควิดนี่แหละครับ นี่เราเปิดกันมาได้กี่เดือนแล้วครับน้องแมน กี่วันละ
ผมเพิ่งมาครับประมาณได้เปิดได้ประมาณเดือน
อ๋อ อ๋อ ที่นี่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง ปกติถ้าฝนไม่ตกนี่ก็จะแห้ง แห้งโอ้โห
ก็จะเดินเข้าปกติ
โอเค โอ้โห หนาวมาก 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 หนาวจริงกันน้ำเย็นจริงๆอ่ะ มาแล้วสงสารน้องๆเลยอ่ะแต่ว่า รายได้ดีรายได้ดีจริงๆเอาไปเป็นทุนการศึกษาไปเรียนได้ไปกินโรงเรียนค่ารถโรงเรียน ครับน้องน้องสนใจมั้งไหมครับ สนใจไหมอยากมีรายได้ไหมครับ สวัสดีครับ นั่งดีนะระวังหัวนะครับ <laughs> ถ้าถ้าไม่อยากโดนต้องลงมาเดินเหมือนผมเนี่ย รับรองไม่โดนหัว ว่ายน้ำหน่อยนะว่ายน้ำโชว์พี่หน่อย โอ้ โห น้ำเย็นน้ำเย็นน้ำเย็นจะถึงแล้วเราจะถึงแล้วครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง วันนี้ถือว่า เป็นทริปไม่ได้พาไปเที่ยวอะไรมากมายวันนี้อยากพามาดูชีวิตน้องๆที่ทำงานกันตรงนี้แล้วก็ มีรายได้กันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้เรือหลายลำมาก โอเคโอ้ยหนาวมากครับลองดูลองดูใครมาไม่อยากนั่งเรือก็ อ่ะโอเคขึ้นก่อนครับ โอเคสนับสนุนมัคคุเทศก์ นะครับอันนี้นี่น้องนักเรียนชุดนักเรียนก็มีครับน้องมัคคุเทศก์ใช่ไหมครับชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
น้องพลอยนะครับตอนนี้พานักท่องเที่ยวกี่คนสองคนสองคนครับนี่
มีรายรับวันหนึ่งสี่ห้าหมื่น
อ่าใช่ครับรายได้ดีนะครับพี่น้องๆนี่
สี่ห้าร้อย
เนาะเนี่ยเนี่ยอยู่ในชุดนักเรียนเลยครับอยากเห็น
นี่หันหน้าเลยดิ
ดูชุดนักเรียนหน่อย
นี่ชูนิ้ว
ชุดนักเรียนหน่อย
ชูนิ้วด้วย
อ่า <laughs> น่ารักมากครับ
มัคคุเทศก์
โอเค นี่เดี๋ยวเรา ให้เป็นค่าเรือแล้วกันค่าเรือน้องไปเป็นทุนการศึกษานะครับสนับสนุนกัน
เด็กติดถ้ำแปดคนมาอยู่นี่
นะครับ ใช่ใช่เนี่ยอ้า <laughs> โอเคขอบคุณน้องด้วยนะครับสำหรับทริปนี้ก็อยากจะพามาดูชีวิตน้องๆที่ทำงานที่นี่นะครับว่า เขาทำงานกันเขาได้เงินอะไรยังไงนะครับก็ถือว่า ได้เห็นแล้วว่าน้องๆเนี่ย หนาวมาทั้งวันนี่ขึ้นรอบเดียวยังหนาวเลยครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวลากันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็กดติดตามอ่า YouTube ช่อง แบกกล้องเที่ยว Channel นะครับแล้วก็อย่าลืม เพจ Facebook แบกกล้องเที่ยวนะครับโดยลุงเอแบกกล้องเที่ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อยากให้เราไปแบกกล้องเที่ยวที่ไหน บอกเรามาเราจะไปโอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แบกกล้องเที่ยวเฮ้